สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะมาแนะนำเมนูให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะคะว่าไม่รู้ว่าประเทศไทยมีไหมนะคะ ที่เมนูที่น้องทิพย์จะมาแนะนำนี่คือเป็นเมนูน่าจะแปลกมากสำหรับเมืองไทยหรือว่าคนไทยเคยกินหรือไม่ก็ไม่รู้นะ เพราะน้องทิพย์ไม่เคยเห็นทางไทยเขาเอามากินเลยนะคะ นั่นก็คือนี่ อันนี้เป็นชนิดที่แบบหายากมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน ปีละหนึ่งครั้งถึงจะได้กินนะคะ ก็บางปีคือแบบมันหากินยากมากจริงๆนะคะ บางปีก็อาจจะไม่ได้กินนะคะ มันมีปีละครั้งก็ไม่รู้นะคะ นานๆทีเราจะได้กินนะ อันนี้ก็เป็นของแบบของในป่าในน้ำในแบบน้ำลึกๆแบบเนี้ย น้ำที่ผู้คนที่ไม่ค่อยไปถึงแบบเนี้ยมันถึงจะมีนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าอองลอดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ต้องไปล้างอีก ต้อง โอ้โห กว่าล้างนี่ไม่ใช่ว่าล้างแบบนี้ไม่ได้นะคะ คือมันออกมาจากหินเนาะ มันอยู่จากหินแล้ว มันเอาออกมาจากหินอะ มันก็เลยแบบมันจะมีทรายมีอะไรอะ เราต้องล้างให้แบบละเอียดมากเลยนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าอองลอดนะคะ ภาษาไทยก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้น้องทิพย์จะมาแนะนำที่เมนูที่หากินยากมาก คือไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะคะ คือหลายปีหลายปีมากเลยนะคะ ตั้งแต่น้องทิพย์มีคลิปหนึ่งที่เคยถ่ายให้ชมอยู่มั้ง อองลอดอะ คือได้กินแค่ครั้งนั้นก็คือไม่ได้กินแล้วนะคะ คือมันหากินยากจริงๆนะคะ กว่าจะเอาออกมาขายได้คือแต่ละครั้งเนาะ คือมันต้องมีคนเข้าไปหานะคะ มันเป็นในป่าในที่น้ำที่แบบน้ำมีหินที่แบบไม่มีผู้คนเข้าไปเล่นเข้าไปแบบเยอะแบบเนี้ย ถ้ามันมีผู้คนไปมันก็อาจจะไม่เกิดนะคะ เนี่ยมันเกิดจากหินมานะคะ ก็อันนี้น้องทิพย์ซื้อมา คือแพงด้วยนะคะพี่ๆทุกคน สองอันนี้คือ 500 จ๊าดก็เท่ากับ 10 บาท เท่ากับ 10 บาท ก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะ แพงพอสมควรเหมือนกันค่ะ นิดเดียวเองนะคะ มันอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยววิธีทำน้องทิพย์จะมาแนะนำให้นะคะ ไม่แน่ใจว่าทางอันนี้ทางไทยมีไหมนะ เนี่ย อันนี้น้องทิพย์จะไปล้างก่อน ก็มันจะเป็นสีเขียวๆ แล้วก็ลื่นๆ ลื่นๆคอหน่อยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ เราปรุงด้วยตามใจชอบเลยนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วแต่เราจะปรุงเลยนะคะ เหมือนเรายำอะ ได้นิดเดียวเอง ไม่ได้เยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปล้างนะคะ ไป เราไปล้างกัน คือล้างนี่ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ล้างแบบค่อยๆแบบเนี้ย เราดูแบบเหมือนมันสะอาดใช่ไหม จริงๆมันมีหิน มีแบบ มีหิน มีทรายอยู่ข้างในแบบเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ แต่มันกินเข้าไปเนี่ยลื่นๆ อร่อยเลยนะคะ เมนูหายากนะคะ พี่ทุกคนจะเอามาแนะนำนะคะ ไป เราไปล้างให้มันสะอาดเรียบร้อยก่อน แล้วก็มีการลวกด้วยนะคะ ไป นี่นะคะพี่ทุกคน เราต้องเอาน้ำลวกด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีตัวแมลงเล็กๆน้อยๆที่แบบมันเรามองด้วยตาไม่เห็นนะคะ มันก็ต้องมีการลวกด้วยน้ำร้อนๆนะคะ ไม่ใช่ว่ากินดิบๆนะคะ มีการลวก เมื่อกี้มันจะเป็นสีเขียวๆใช่ไหม ถ้าเราลวกนิดนึงมันก็จะกลายเป็นสีที่แบบเขียวช้ำๆมาหน่อยนะคะ อาหารแบบนี้ถ้ามีก็น่าจะมีทางภาคเหนือนะ ภาคเหนือกับบ้านน้องทิพย์อะ อาหารมันก็จะมีแบบคล้ายๆกันอยู่นะ เพราะว่าภาคเหนือก็มีวัฒนธรรมไตที่อาหารไตเข้าไปเยอะอยู่ อย่างเช่นน้ำเงี้ยวนู่นนี่นั่นเนาะ นี่ กระเทียมพริกนะคะ สองอย่าง มาค่ะพี่ๆทุกคนมาเรา น้องทิพย์จะมา วิธีปรุงนะคะ ส่วนผสมก็จะมี ชูรสแล้วก็เกลือแล้วก็ ขาดไม่ได้คืออันนี้นะคะ ถั่วเน่า เสน่ห์ของเชียงตุงนะคะเสน่ห์ของคนรัฐฉานนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนั่นก็คือน้ำสู่นะคะ ภาษาไทยก็จะเรียกว่าน้ำสู่มันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ก็คือถ้าใครชอบเผ็ดเปรี้ยวหวานก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าน้องทิพย์ไม่ชอบใส่ น้ำตาลสักเท่าไหร่น้องทิพย์ก็เลยไม่ใส่นะคะ คือ รสปรุงอ่ะเราปรุงยังเราชอบยังไงเราปรุงตามใจได้เลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะใส่ปลาร้าได้นะน้องทิพย์ว่านะน้องทิพย์ว่าน่าจะใส่ปลาร้าได้ แต่ว่าทางเชียงตุงเราส่วนมากจะไม่กินปลาร้าก็เลยใส่ เนี่ยใส่ถั่วเน่าแทนนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนคือถ้าไม่มีปลาร้านะคะ ก็ถ้าไม่มีถั่วเน่าก็ใส่ปลาร้าแทนได้นะคะ มันก็เหมือนกันแหละ อันนี้คือน้องทิพย์ลวก2ครั้งแบบขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการที่ล้างน้ำนะคะ คือถ้าเราล้างน้ำสะอาดเรากินไปมันก็จะมีทรายเล็กๆน้อยๆอ่ะมันกินไม่ได้เลยนะคะ ต้องเททิ้งเลยนะคะ คืออันดับแรกเราต้องล้างให้สะอาดน้องทิพย์ก็เลยต้องถ่ายทำตอนที่ล้างนะคะ มันต้องให้ละเอียดมากนะคะ เรื่องนั้นก็คือแล้วแต่เราปรุงตามใจชอบเลยนะคะ บางวิธีบางการปรุงมันไม่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้มันเป็นรสแบบกินได้ง่ายนะคะ ก็ถ้าเราล้างให้สะอาดนะคะ เมื่อกี้น้องทิพย์ตำกระเทียมพริกไว้แล้วนะคะ มาเลยค่ะ เราจะปรุงแล้วนะคะพี่ๆทุกคน สำคัญน้องทิพย์ย้ำนะคะสำคัญการที่เราล้างนะคะ ถ้าเราล้างไม่สะอาดมันกินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าชนิดนี้มันอยู่กับหินเนาะมันอยู่กับหินอยู่กับทรายมันก็เลยต้องล้างให้สะอาดนะคะ ลวกน้ำแล้ว2ครั้งนะคะ นี่กระเทียมพริกนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ ชูรส นิดนึงนะคะ แล้วก็ ที่นี่ถามว่าทำไมเราถึงไม่กินน้ำปลากันนะคะ คือส่วนมากน้ำปลาเราก็จะใส่ส้มตำนะคะ ถ้าส้มตำเราก็ใส่น้ำปลาอยู่นะคะ แต่เรากินเกลือแทนน้ำปลานะคะ กินเกลือมันกินเกลือที่เชียงตุงมันจะหาง่ายเนาะ น้ำปลาที่เชียงตุงมันจะหายากนะคะ เพราะว่าคือน้ำปลานี่มันผลิตมาจากประเทศไทยเนาะประเทศไทยมัน เชียงตุงเรามันไกลจาก ทะเลอะไรประมาณนี้มั้ง ก็เลยหาน้ำปลามันยากนะคะ ก็เลยต้องเอาเกลือกินมาตลอด เราก็เลยชินกินกับเกลือไปนะคะ แล้วก็นี่อันนี้เป็นพระเอกเลย มันต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้ จุ๊บ เนียนๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆทุกคน แล้วก็ใส่น้ำส้มสายซูนะคะ น้ำส้มสายซูมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ใส่เยอะไม่ได้ เพราะน้องทิพย์ไม่ชอบกินหวานนะคะ ไม่ชอบใส่น้ำตาล น้องทิพย์ก็เลยไม่ใส่น้ำตาลนะ จริงๆใส่ได้อยู่นะคะ ใส่แล้วก็ชิมไปด้วยนะคะ แค่นี้เองนะคะพี่ๆทุกคน เครื่องปรุงมันก็ไม่ยากอะไรเลย แต่ขั้นตอนที่ล้างมันจะยากที่ล้างนะคะ ล้างกว่าจะเสร็จได้มันไม่ง่ายๆเลยนะคะพี่ๆทุกคน ปีละครั้งนะคะเนี่ย ถึงจะได้กินนะคะ กินกับข้าวสวยอร่อยอร่อยอร่อยมากเลย มันเป็นอาหารแบบ คนเฒ่าคนแก่นะคะ คนสมัยนี้บางคนก็กินไม่ค่อยเป็นเลยนะ แต่ว่าน้องทิพย์แม่ชวนกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรน้องทิพย์ก็เลยชอบกิน ชอบกินด้วย มันหากินยากด้วยนะ สุดยอด เดี๋ยวไปหาข้าวมากินก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์ลืมใส่ผักชี มันต้องมีผักชีใส่ไปด้วย ปรุงแค่ครั้งเดียวรส แบบ พอดีเป๊ะเลย <laughs> ฝีมือการทำกับข้าว ใส่ผักชีด้วยนะ มันจะหอม ลืมบอกพี่ๆทุกคน ต้องใส่ผักชีด้วย นี่ รสมันจะเป็นประมาณนี้ มาค่ะ พี่ๆทุกคน กินแบบนี้ก็ได้นะคะ พี่ๆทุกคน น้องทิพย์ชอบกินแบบอะไรง่ายๆแบบนี้แหละ มาค่ะ มันจะลื่นๆคอหน่อยนะคะ เครื่องปรุงมันก็มีเค็ม มีกลมกล่อม แล้วก็มีเปรี้ยวนะคะ อร่อย ไม่มีหวาน สมัยก่อนอะ ทำไมน้องทิพย์ถึงแบบกินได้ทั้งหมด กินได้แบบ ผักอะไรก็กินได้หมดนะคะ คือพ่อแม่เราอะ เป็นคนที่ไม่มีแบบลำบากมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เขาก็เลยแบบหากินแบบง่ายๆ กินแบบ อะไรที่กินง่ายๆ สอนกิน พากิน เราก็เลยกินเป็นทุกอย่างนะคะ เหมือนน้องหอมพองก็คือ น้องหอมพองเป็นคนสมัยใหม่เนาะ ว่าไปก็คือพ่อแม่เขาก็คือพากินหมูค่ะ พากินเนื้อ พากินปลา ผักก็เลยไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่ ก็เด็กๆที่กินผักไม่เป็น เพราะพ่อแม่ไม่พากินมันก็กินไม่เป็นนะคะ นี่ดู คือแบบเนี้ยของผมก็กินไม่ได้หรอก <laughs> มันเป็นอาหารที่แบบเป็นอาหารโบราณนะ แบบนี้ก็เป็นกับข้าวไปแล้วหนึ่งมื้อแล้วนะคะพี่ๆทุกคน โอเคค่ะพี่ทุกคน กินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ มาสอนทำนิดๆหน่อยๆเนาะพี่ๆทุกคน คือ อันที่จริงอะ อาหารแบบเนี้ยมาเชียงตุงเราก็คือมันหาไม่ได้ง่ายนะคะถ้ามาไม่ใช่ฤดูมันอะมันหากินได้ยากมาก ช่วงนี้น่าเป็นช่วงฤดูที่ ได้นะคะ เพราะว่า หน้าหนาวจบไปแล้วมันจะเข้าหน้าร้อนนะคะ มันจะเข้าหน้าร้อน น้ำมันก็จะแห้งมานิดนึงนะคะ พอแฉะๆให้หินมันก้อนที่แบบจะเกิดอันนี้ได้นะคะ ถ้าน้ำเยอะก็มันเกิดอันนี้ยากนะคะ มันต้องมีน้ำเล็กๆน้อยๆแบบนี้ถึงจะกินได้ มาอยู่ตามแม่น้ำใหญ่ๆแล้วก็มีหินเยอะๆนะ แล้วถ้าผู้คุณไป พวก ถ้ามีคนไปเที่ยวเยอะๆแบบนี้ก็ไม่มีนะคะ เหมือนอย่างเช่น น้ำ13หลักนะคะ13หลักเมื่อก่อนสมัยก่อนที่คนไม่เที่ยวเยอะๆมีอยู่แต่สมัยนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่า มันเป็นคนไปเที่ยวเยอะมันไม่ค่อยเกิดแล้วเนี่ย มันจะเกิดจากที่แบบคนที่ไปเดินไม่ถึงอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ ตามป่าตามเขานั่นน่ะ หากินได้ง่าย อร่อยมาก อยากพี่ๆทุกคนมาชิม เอาสักคำไหมพี่ๆทุกคน <laughs> มันลื่นๆอ่ะแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลย กินเข้าไปมันก็ลื่นลงคอไปละ สุดยอด ค่ะพี่ๆทุกคน ของที่ขอตัวกินข้าวกันก่อนนะคะ คือถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมให้กำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าครัวบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า เราสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะคะ คือไปไหนไม่ได้ไกลนะคะ คือถ้าจะไปท่าขี้เหล็กสมัยน้องทิพย์ไปท่าขี้เหล็กก็จะไม่ค่อยแบบรุนแรงสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าไปท่าขี้เหล็กก็ จะมีการ ตรวจ โทรศัพท์ที่มีการแบบเราโพสต์เรื่องการเมืองหรือเราพูดเรื่องการเมือง หรือว่ามีรูปภาพในอะไรแบบเรื่องการเมืองแบบเนี้ยเขาก็จะจับเลยนะคะพี่ๆทุกคนข่าวมันออกมาแล้วนะคะมันแบบมี ทหารอยู่ไว้ทุกที่ทุกทางเนาะ เราก็ไม่แน่ใจ บางทีเราก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนนะคะ ก็พูดอะไรเยอะไม่ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป เมื่อไหร่ด่านเปิด เมื่อไหร่อะไรเป็นแบบปกติเรียบร้อย จะดีกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย